<laughs> สั่งดิโก <laughs> สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
สบายดี FC ทุกท่าน ฮ้องอยู่แว่แว่ จักฮ้องพี่สัง เบิ่ง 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 หั้น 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 อารมณ์ดี แม่น
อาบน้ำ
อารมณ์ดีต้อนรับปีใหม่
ตลาดนะเบิดในตลาด
อ้าว
ตั้งใจมาซื้อ สิมาซื้ออยู่หนองม่วง หนองม่วงกะเบิด โนนสมบูรณ์กะเบิด
เอ้ย
มาฮอดโนนชมพูเบิด
ขนาดข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นยังสามจับ
ขนาดข้าวปุ้นยังยะ
ยังจะว่าย่าน
บ่ย่านเนาะ มันยังเบิด
อะเจ๊ อะเจ๊ เจ๊ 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 เจ๊
แล้วบัดนี้มาเอาอยู่หนองนกเขียนนะข้าวปุ้นนี่นะ
เจ๊ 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 เจ๊
คันบ่มีหนองนกเขียนน่ะ
สมอารมณ์ดีตั้งแต่เช้าๆ ผู้ใดนี่นะ
มาเบิดแต่เด้ บ่มีข้าวปุ้น
มามื้อเช้านี่กะ จนพอเจอ จนพอเจอบ่อยากวาง อันนี้ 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 โอ้ย สันเอาขึ้นมาให้แล้ว บ่ ในเฮือนนั้น ในเฮือนนั้น จนอยากเคิ่งกระถางผู้ใดผู้เฒ่าเอ้ย
มัน
อันนี้มันแก่แล้วได๋
เขาห้าคน
พากันมาหยังเนาะ ทางนั้นเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
พากันมาหยัง นั่งเฝ้ากันหยังเนาะ น้องแนนคืองามแท้มื้อนี้นะบ่ โพน อันน่ะพ่อครัวอันนั้นนะ
ยังบ่แล้ว วันเกิดลูก วันเกิด เว้าหยอก
ครัวปลา
สิไปคิดนะ คิดนะ โอ้ย แค่นี้บ้านนี้ เอาแน่
อย่าละ
ย่านลุงบอยฮ้าย
อย่าเราฮ้าย
ย่านลุงฮ้าย
ยังคิดหนักนะ เบิ่งเบิ่ง แม่มีสิเบิ่งให้ แม่มีบ่มีเป็ดลั่นนี่
ลุงฮ้ายบ่ ลุงบ่ฮ้ายดอก ลุงบ่ฮ้ายดอก ช่างเด้ สมาเป็นตาซังแท้เด้
เต้นบึ้มบึ้มปะลุง
โอ้ย จะแม่นแข็งแฮงแท้เด้
แฮง ผ้าห่มจิกหัวไว้
เออ จิกหัวไว้เลยเว้ย จิกหัวไว้เลย
น้องนั้นยับมาเพิ่นก็มื้อนั้นเด้ตกที่นอน ตกลงที่นอน
ในโทรศัพท์
สมาเป็นตาซัง
บ่มีเบอร์ลุงบอย
จังเว้ย จักเดือนอะ
ว่าได้ไหมลูก
จักเดือนก่อน
เดือนปลาย 6 เดือน
5 เดือน ฮอด 6 เดือนเบิ่งนี่นะ
โอ้ย แค่
อันลูก
เขาโทร
ตอนนั้นได้ 2 เดือนบ่ 2 เดือนปลาย สิเข้า 3 เดือน
อันนี้พายุแงบ
เวลาเฮายืนให้ยืนเนี่ยนี่ ตอนใส่ยังใส่ผ้าอ้อม
ยืน
เพิ่นนี่เพิ่นสิทกปับ ทกปับ
ยืนได้เฉย
เรายืนได้เฉย แล้วก็เต้นดองดอง
เนี่ย บัดอันหลานยายหกนะสิฮอด 7-8 เดือนยังยืนกันทั้งเนี้ย คานก็บ่ได้
อันเฒ่าใหญ่บ่ ก็จะว่าหยอก ผู้เฒ่าก็จะว่าหยอก
อันหยัง อันนี้เราสิตั้งแต่สิโทรหาแต่ลูกบ่เดี๋ยวนี้
บ่ บ่ได้โทร
โทรไปบอกลุงบ่ได้ จังว่าย่านลาวฮ้ายนะ
ฮะ บ่ได้โทร
บ่ มื้อนี้ กี้โทรไปบอกว่า
ไง
โทรว่า ลุงจะสิมา
หันมาพี้
กินไปหา
เนี่ยก็
ลุงจะสิมาบ่งานวันเกิดน้องแพตตี้
เออ
บ่แล้วเด้อจ้ะ
ลาวว่ามา เออ ลาวว่า แล้วลาวก็บอก ลาวก็ว่าเท่านี้เลยเด้อ
บ่แล้ว แล้วเป็นงาน บ่แม่นงานวันเกิดหรือ
แม่นงานหยังบัดนี้
มันบ่แม่นค่ะ
มันบ่แม่นงานวันเกิดแล้ว กุ้มใจ ย่านลุงบอยฮ้ายสิตายตอนนี้นะ บ่อยากกินหยังเลย
ป้าอำบ่บอกเลย
เอ้า เจ้าบ่ถามป้าอำ
ป้าอำบ่บอกหยังลูก บอกให้มันสุดนะแม่ ป้าอำบ่บอกหยัง
บ่บอกว่าบ่แม่นงานวันเกิด
พูดอวยไปพุ้น
บ่บอกว่าบ่แม่นงานวันเกิดนะ
นี่ ป้าอำบ่บอก บาดนี้บ่แม่นงานวันเกิด ก็เลยกุ้มใจย่านลุงฮ้าย บ่รู้อะไรเดี๋ยวนี้
ย่านลุงฮ้ายบ่เดี๋ยวนี้นะ บอกลาวได้ไหม บอกลาวลุงอย่าฮ้ายข้อยเด้อว่าสิ บ่แม่นงานวันเกิดอย่าฮ้ายข้อยเด้อ นมมือพร้อม
ถ้าได้เลยป้าอำโทรนะ
นี่
นี่
เว้าได้ไหมนี่
มือขอโทษลุงน่ะ
ลุง
เฮ็ดดีๆ เด้อ
นั่งดีๆ ยืน
นม นี่ได้ไหม
ว่าได้
ลุงบ่แม่นงานวันเกิดอย่าฮ้ายข้อยเด้อว่าสิ
ลุงบ่แม่นงานวันเกิดอย่าฮ้ายข้อยเด้อ
แท้เฮ็ดดี
อุ้ย หัวแตก
แคน
ย่านลุงฮ้าย
สรุปวันหยังสะแคน สรุปวันหยังบัดนี้
วันปีใหม่ น้องแพตตี้อยากกินเค้ก แม่แพรก็เลยจัดให้ บ่ แม่นบ่
มันบ่แม่นงานวันเกิด
แล้วมันบ่แม่น เออ เข้าใจอยู่ บ่แม่นงานวันเกิด
ยังเศร้าอยู่บ่ลูก
โอ้ย
ใจแฮง
กุ้มใจแฮง บ่อยากกินฮอดเค้ก มีแต่ย่านลุงฮ้าย
เอาเว้านะแม่ เว้าต่อกันนะแม่แคน
ว่าได้อีก
เอาก็คือว่าขอโทษ บ่จบซ้ำเลย
เว้าหยอกน้องแคนพี่น้องเอ๋ย เว้าหยอกน้องแคนว่าบ่แม่นงานวันเกิด แต่บาดนี้เพิ่นละกุ้มใจบาดนี้นะ กุ้มใจย่านลุง
โอ๊ย ตายแล้วมา
เหยียบหมูเหยียบหมาไปละบาด
อยากหัวแล้วกู
เหยียบหอดมา ว้าว ได้ไหนลืมแล้ว
ลืมบาดนี้ เอ้า
ก็ขอโทษลุงนะแม่ บ่แม่นวันเกิดก็โทรไปหาเรา
ขอโทษได้ไหน
เอาแล้วแต่
เอาได้สิส่งไปให้ลาวนี่
ขอโทษลุงซื่อ
ขอโทษเด้อลุงบอย มื้อนี้บ่แม่นงานวันเกิดน้องแพตตี้
เออ เว้าแล้วก็นบมือนะแม่บัดนี้ นั่นละโทร ป้าบัวไลโทรหาเลยนะ แค่
<laughs> ໂອ້ຍ ຊິພໍຮ້ອງພໍໄຫ້. ໂອ້ຍ.
ນ້ຳຕາກຳໜ່ວຍ. ນ້ຳຕາກຳໜ່ວຍພີ່ໄດ້ ກຳໜ່ວຍນະ.
ບໍ່ແມ່ນ ພີ່ ມີພີ່ ອັນນ້ອງແຄນວ່າ ມີເປັນເຈົ້ານ້ຳຕາວ່າຊັ້ນ ເປັນນຳມີມີຂຶ້ນນ້ຳຕາກຳໜ່ວຍ ບໍ່ແມ່ນນ້ອງແຄນເນາະ. ກຸ້ມໃຈແຮງ.
ກຸ້ມໃຈ ລາວຢາກມາກໍມາກວ່າ ໄປຂົ່ມຕີນນ້ອງກະດູກຫັກ. ລາວຢາກມາກໍມາກວ່າ. ເອີ ຊິບອກລາວດອກ.
ເຂົາຢ້ານລຸງຮ້າຍ
ບອກລາວເດີ້.
ບໍ່ແມ່ນວັນເກີດລຸງຮ້າຍ.
ບໍ່ແມ່ນງານວັນເກີດ ພະຢ້ານລຸງບອຍຮ້າຍພຸ້ນນະ. ຢ້ານຈົນວ່າບໍ່ຍ່າງຫວນ ຈັບໂທລະສັບຫວນຢູ່. ຄັນຊິໂທພະຢ້ານລາວຮ້າຍ. ຄັນຊິບໍ່ໂທກໍຢ້ານລາວຮ້າຍ ຈັກຊິເອົາຈັ່ງໃດກັບຊີວິດຜູ້ຕົວເອງບາດນີ້ ຢ້ານແທ້ໆ. ຢ້ານລຸງນີ້ ຢ້ານຈົນວ່າຫູດັບຕັບໄໝ້.
ໄປຕີນບໍ່ຢ້ານບໍ່? ບໍ່ຢ້ານບໍ່ລຸງຮ້າຍ? ບໍ່ຢ້ານແຕ່ລຸງບອຍ.
ລາວບໍ່ໄດ້ຮ້າຍເຮົາເດີ້.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເນາະ ເຮົາລາວກໍບໍ່ຮ້າຍເນາະ.
ໝູ່ນັ່ງຢູ່ຊື່
ໆ. ມື້ແລງນາງຊິລົງໄປນອນນຳບໍ່?
ຈະກ້ອຍ.
ປ້າອຳຊິເມືອມື້ອື່ນ.
ໝູ່ນັ່ງຢູ່ຊື່
ພວນ ພວນ.
ນາງບໍ່ໄດ້ຢ້ານຮ້າຍເນາະ ໝູ່ນັ່ງຢູ່ຊື່
ຊິລົງໄປນອນພຸ້ນກັບນ້ອງແນນ. ປ້ານ້ອງແຄນຢູ່ພີ້.
ຢູ່
ນອນພຸ້ນບໍ່?
ແຕ່ນະ ເພິ່ນຮຽກຫາປ້າລຸງ.
ນັ້ນ ລຸງບອຍມາແລ້ວນະ.
ເອົາຄືງຽບໄປ ຕອນນັ້ນ
ເຫັນ ເຫັນ ໂອ້ຍ ຕົວຕະຫຼົກໄປເລີຍ. ບອຍ ບອຍ ອັນນີ້ກໍຫົວຄືກັນ. ເຮົາວ່າງຽບເຮີ້ຍ. ແຄນ ພໍ່ມາແລ້ວເດີ້. ໂອ້ ໂຫ ລຸງບອຍມາແລ້ວພໍ່.
ນັ້ນ
ໄດ້ຍິນສຽງລົດເມື່ອກີ້ນີ້.
ນີ້ເປັນຫຍັງ?
ຮະ? ເຈົ້າວ່າລາລີໃນກົກກຸ້ງນະບໍ່ເຈົ້າ?
ລາລີໃນກົກກຸ້ງນັ້ນ ທາງຂ້າງກົກກຸ້ງນະ ໄປເບິ່ງຂ້າງ
ໆ. ບໍ່ເຫັນບໍ່?
ຫາດີໃຈຫຼືຈັ່ງໃດນີ້?
ເອົ້າ ຄືໄດ້ຍິນສຽງລົດ.
ຖາມດູ.
ດີໃຈຫຼືຢ້ານລາວແຮງຕອນນີ້?
ຮະ? ສ່ອງຫາດີໃຈຫຼືຢ້ານ?
ຢ້ານລາວຮະ ຢ້ານລາວບໍ່ ຫຼືວ່າດີໃຈລາວມານະ?
ໄປໃສ?
ຕອນນີ້ນະ ຄັນລາວມາຕອນນີ້ນະ ຢ້ານລາວບໍ່ ຮ້າຍບໍ່ ຫຼືວ່າດີໃຈ? ໂອ້ โอ้ย ฟังเสียงโอย มื้อนี้สายไฟสิขาด จะไปจ่องนะ
เอาต่อไฟลงมาพี้บ่
เอาต่อสายมันขาด
อารมณ์ดีแท้ โอ้ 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 โอ้
ตกใจ
โอ้ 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 อย่าถืกตา โอ้ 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 เอ้า แม่นหยังทางหน้านี่ โอ้ย
บอกอยู่บ่ เอ้า คือบ่บอกสาวว่าผู้บ่าว บ่ว่าผู้บ่าว
ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไลเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี
สบายดีปีใหม่เด้อ
สบายดีปีใหม่ อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง